อ่าก็สวัสดีเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้ที่เขาไปบ่อของเฮียเหน่งเด้อตอนแรกอะว่าสิบ่เข้าไปดอกเพราะว่าเมื่อยเมื่อยหลายมื้อคืนนี่เบิดหลายลัง นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนี่ยสดๆเนี่ยหั่นสดๆเนื้อสดๆในภาคกี่ดีวะ
ยังไม่มี
เหรอ
มีแต่ตับ
กับแจ่วขมๆไปฝากเฮียเหน่งตอนนี้เฮ็ดอยู่ที่บ้านกี่โมงแล้ววะตอนนี้ หนึ่งทุ่มทุ่มสิบห้านาทีเด้อตอนนี้เด้อพี่น้องเด้อยังอยู่บ้านเด้อศรีวรัตน์เก่าเด้อพี่น้องเดี๋ยว ฟังเสียงหมอลำอยู่วัดไส้หน่อยก็ดังมวนครับพี่น้องเอ้ย ก็บรรจุถุงเรียบร้อยนะครับเนาะก็ซอยจุห่อเรียบร้อยบรรจุถุงเรียบร้อยของแท้ อ่าหลังจากที่เตรียมสัมภาระแล้วก็สิเตรียมตัวเดินทางกันเนาะครับเนาะบัดนี้อ่าเดินตัวเดินทางเดี๋ยวไปพอกัน อ่าพุ่นละจุดหมายปลายทางหาเฮียหนิงสิเป็นจังไดเล่าสิว่าแซ่บหรือบ่เดี๋ยว จะเธอเบิ่งเลยกันครับ แรง เสียงหมอลำอยู่ดังอยู่วัดไส้หน่อยดังม้วนม้วนแหมโอ้ห่าวดีอยู่เด้อ มือเมื่อวานนี่มัน เอ่อนกน้อยอุไรพรมือนี่ยังเนาะเนตกาแฟบ่หรือหยังเนาะมื้อนี้ เดี๋ยวจังใดเดี๋ยวสิ ให้เบิ่งอ่าบรรยากาศตอนที่สิเข้าไปหาเพิ่นเนาะครับเนาะว่าเพิ่นสิว่าจังไดเนาะติดตามตอนต่อไปเนาะครับเนาะ ไหนวะ อ่าก็ เดินทางใกล้จะถึงแล้วนะฮะตอนนี้ก็เป็นประตูทิศโขงที่จะเลี้ยวเข้าวัดซอยวัดเสนีวงศ์นะฮะ อันนี้ก็เวลาสองทุ่มหนึ่งนาทีนะฮะ อ่านะครับก็เดินทางกันก็ใกล้จะถึงแล้วนะฮะใกล้จะถึงที่พักของ เฮียเน่งแล้วนะฮะ มานี้โอ้ยบอกเล่าตัวลืมตัวโอ้ยบอกไทยสะดุด คลิปนี้บอกเล่านี่วะ <laughs> โอ้ย พอดีไอ้ เฮียเสี่ยงก็ไปเฮียโดยแกมาล่อก็เลยเดี๋ยวตามเขามามือนี่ สองทุ่มนะฮะเวลาก็สองทุ่ม กะว่าตั้งใจว่าขันขันมากคือทุกอย่างอันนี้เป็นบ้านหลวงพี่เพิ่นเนี่ยบ้านหลวงพี่เพิ่นทันไหม โอ้โหลดแลนไว้เนาะถ้าพี่ทายท่านบ่ท่านมือกล้องก็ได้ อันนี้ก็มาถึงอ่าบรรยากาศของบ่อของบ้านพักของเฮียนี่เพิ่นละเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วใช่แล้ว
อ่ามาถึงแล้วเดี๋ยว ก็สิย่างเข้าไปข้างในหมดแล้วเข้าไปทางนี้แล้วก็สิเลี้ยวขวา อ่าครับก็มาถึงบรรยากาศบ้านของเฮียเพิ่นเนาะ เพื่อนในนี้อะโล อ่า อ่ามาถึงบรรยากาศนะครับนะอ่า คุณเขาจะประชุมยังกันอยู่พวกนี้ทั้งคุณ เออ การเนาะพี่น้องนะมาหอดแล้วมาหอดบ้านบ้านเสียไงเพิ่นบ้านเฮียไงเพิ่นแล้วนะเอาสวัสดีครับท่านสวัสดีครับโอ้ย
เบอร์ได้นอนนี่
เออ
ลงเบอร์ใด
พอดีไอ้ทำคลิปมาเดี๋ยวติดตัดต่อคลิปใส่ละเฮียเราอยู่ใส่ละ
โอ้ยอย่าไปอย่าไปทายของเราเด้อ
โอ้
บ่ได้บ่ได้
โอ้เพิ่นได้ประชุมกันอยู่มาโอเคโอเค ร่างกายมาตั้งโดนโอ้โหมาเจอขึ้นเดี๋ยวเรียบร้อยเลยเรียบร้อย เอากฎหมายใหม่เขาบ่ให้ถ่ายหน้านี่ถ่ายได้บ่นี่
โอ้ยได้เบิด ได้เบิด
<laughs> บ่ โอ้
นี่แต่เมาว่าว่า
บ่
ไปกวนหอดย่ามหอดเนี่ยไปตัวที่เมาที่เรือ
บ่ อ๋อ โอ้
ว่านั่นเลยแหละ
เจ้าของต้นตำรับเราครับจะให้เราซิมเบิ่งนะว่ามันเป็นจังไดรสชาติซั่นดอกไว้ให้ คิดฮอดอ้ายซ้ายเราเรียกมาฝากซั่นดอก เป็นจังไดเฮีย ซิมเบิ่งไอ้ฝีมือไอ้น้องไผ่หลานไผ่เบิ่งกันนะเฮียมันดีบ่ครับ โอ้นี่นะครับ เป็นไอ้เฮีย สุดยอดนะครับเนาะเอาโอเคครับขอบคุณที่ย่องครับ <laughs> อ่าสุดท้ายสุดท้ายเราก็ว่าแซ่บเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ก็ แซ่บแล้วเดี๋ยวจะไปเปิดร้านลาบไปด้วยจักหน่อยนี่อย่าลืมไปอุดหนุนเด้อพี่น้องเด้อ